เป็นดอยที่บรรยากาศดีมากนะครับ จะมีต้น ตระกูลกุหลาบพันปีนะครับ จะออกดอกเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่เดือน ธันวามกราจน กุมภาก็ยังมี แต่ข้างบนลมแรงมากนะครับ เป็นวันที่ลมแรงมากจริงๆนะครับ ลมไม่ได้ แรงทุกวันนะครับ จะมีบางช่วงจังหวะที่เรามาก็โอ้โห ลมนี่สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมวิวตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าผานะครับ ก็สามารถมองเห็นวิวได้สวยงามมากนะครับ แต่ช่วงนี้บรรยากาศ อากาศจะมัวๆนะครับ เริ่มมีหมอกควัน แต่ บรรยากาศยังดีมากนะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก แต่ว่าลม วันนี้เป็นวันแห่งลมนะครับ ลมแรงจริงๆ หน้าผา ตอนนี้เรามาอยู่ตรงข้าม กับดอยโคโจโคแล้วนะครับ นี่เป็นดอยโคโจโคนะครับที่เราขึ้นไปมา โคโจโคอยู่นั่นนะครับเจดีย์อยู่บนยอดเขานั่นนะครับ ที่เราไปมาแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ สูงชันนะครับ ครับนี่เป็นดอยที่เราขึ้นไปมาแล้วไปไหว้เจดีย์อยู่บนยอดดอยนั่นนะครับ เราลงมาแล้วนะครับ อยู่ตรงข้ามเลยนะครับ ทางแถวนี้ต้องเดิน ตามสันเขาอย่างเดียวนะครับ โอ้โหลมแรงจริงๆ เป็นวันแห่งลมจริงๆ โอ้ลมแรงมาก ตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้าม บรรยากาศ ดีมากนะครับ